เทคนิคการจำคำศัพท์ที่สำคัญและน่าใช้ ผ่านการแต่งประโยคคำพ้องสำหรับการพูดคุยกันทั่วๆไป อย่าเข้าไป Don't enter. อย่าเผลอเรออีกครั้ง Don't be careless again. อย่าเล่นในห้องเรียน Don't play in the classroom. อย่ากดปุ่มนั้น Don't press that button. อย่านอนมากเกินไป Don't oversleep. อย่างีบที่นี่ Don't take a nap here. อย่าเสียใจอีกเลย Don't be sad anymore. อย่ารอฉันคืนนี้ Don't wait for me tonight. อย่าไปคนเดียว Don't go alone. อย่าตะโกนอีก Don't shout again. อย่าเป็นตัวปัญหา Don't be a problem. อย่าแค่เติมเต็มความฝัน Don't just fulfill a dream. อย่าทานอิ่มมากเกินไปตอนนี้ Don't overeat now. อย่าก้าวถอยหลัง Don't step back. อย่าแบกแรงกดดันไว้คนเดียว Don't bear the pressure alone. อย่าบ่นคนอื่นอีก Don't blame others again. อย่าเซ็นโดยไม่ได้อ่าน Don't sign without reading.
อย่ายืนพิงประตู Don't lean against the door. อย่าขอเงินจากฉันอีก Don't ask me for money again. อย่าเห็นแก่ตัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า Don't be selfish again and again. อย่าเน้นเรื่องเงินตลอดเวลา Don't focus on money all the time. อย่าติดตามเจ้านายคืนนี้ Don't follow boss tonight. อย่าหนีไปจากฉันอีก Don't run away from me again. อย่าเห็นฉันเป็นคนอื่น Don't see me as someone else. อย่าวิ่งเร็วเกินไปที่นี่ Don't run too fast here. อย่าเสียใจทีหลัง Don't regret later. อย่าปฏิเสธเธอคืนนี้ Don't refuse her tonight. อย่าใช้ยาเสพติด Don't take drugs. อย่ารักโดยไม่มีสมอง Don't love without a brain. อย่าเห็นผิดเป็นถูก Don't see wrong as right. 30 คำจบแล้วครับ คำศัพท์ที่น่าสนใจในบทนี้ก็คือคำแรก ปฏิเสธเนี่ยมีหลายคำนะครับ ก็ถ้าเราอยากพูดว่าอย่าง่ายที่สุดนะครับ นักเรียนก็คือเราก็ใช้กริยาคำว่าไม่คำว่าห้ามคำว่าอย่า ก็คือ verb to do do does did ตามด้วย not นะครับ ถ้าพูดกันทั่วๆไปสั่งห้ามเพื่อน บอกเพื่อนว่าอย่าทำอย่างนั้น อย่าทำอย่างนี้ ห้ามทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เราก็ใช้ do not ออกเสียงเร็วๆว่า don't นะครับ ซึ่งเป็นคำที่พวกเราพูดกัน don't Do does did จำได้นะครับ will would can could shall should may might must แล้วก็ do does did คือกริยาช่วยตัวหลักที่เขาทำหน้าที่ในการสร้างประโยคปฏิเสธได้ แล้วก็ส่วนใหญ่สร้างประโยคคำถามได้ด้วย เขาจะตามด้วยกริยาช่องที่ 1 รูปปกติ เพราะฉะนั้นหลังจากคำว่า don't อย่าห้าม เราก็เอา verb ช่องที่ 1 รูปปกติ มาเรียงต่อกัน ห้ามเติม s es ed ing ลงไปนะครับ อย่าหรือห้ามปฏิเสธหล่อนคืนนี้ Don't refuse her tonight ทีนี้ถ้าใครทำงานในสายงานควบคุมคุณภาพ จะเจออีกคำหนึ่งว่าคือ reject นะครับ reject จะเป็นการปฏิเสธเหมือนกัน แต่ใช้ในความหมายที่หนักกว่านี้ก็คือ ปัดตกไปเลย คือแบบไม่เอาเลยนะครับ อีกคำหนึ่งคำว่า take ทุกคนจำได้นะครับ take เนี่ยโดยความหมายของเขาแปลว่าหยิบนะครับ หรือเอา แต่เขาสามารถใช้แทนกริยาตัวอื่นได้ในกรณีที่เราทำกริยาตัวนั้นไม่บ่อย อย่างเช่นในกรณีนี้ก็คือใช้แทนคำว่า eat นั่นเองนะครับ eat เรากินทุกวัน แต่ถ้าเป็นยาเราใช้คำว่า take I want to take a taxi เหมือนกัน ใช้แท็กซี่ ขึ้นแท็กซี่ ฉันอยากที่จะใช้แท็กซี่ แท็กซี่เราไม่ได้ขึ้นทุกวันนะครับ I want to take a shower ฉันอยากที่จะอาบน้ำละนะครับ อย่างมากเราก็แค่เช้าเย็นหรือตอนที่ตัวเหนียวๆใช่ไหมครับ เราก็ใช้คำว่า take ได้เหมือนกัน ทีนี้เมื่อกี้บางคนอาจจะได้ยินเสียงครูอ่านคำนี้ว่า without นะครับ ก็คือครูออกเสียงเป็นตัว th เนี่ยเป็นดอเด็ก ไม่ต้องกังวลนะครับ เราเจอบริบทของการออกเสียงของเพื่อนๆเราว่าเป็น without ก็เป๊ะ without ก็เป๊ะ ออกเสียงเป็นการออกเสียงเนี่ยจะเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง รอให้พวกเราเก่ง แล้วรอให้พวกเราอยู่ในบริบทของการสื่อสารกับเพื่อนๆที่ออกเสียงบางไหน เราก็อิงตามเขา แล้วมันก็จะค่อยๆเป็นไปนะครับ ตอนนี้เรามาฝึกบ่อยๆ แล้วก็กล้าฝึกกล้าใช้ก่อนเพื่อให้เราเกิด skill อย่าเพิ่งไปกังวลเรื่องของการออกเสียงครูบอกพวกเราแล้วนะครับ เจอกันใน EP ถัดไป ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษครับ บ๊ายบาย